พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชศรัทธาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารน้ำปานะแด่พระสังฆาธิการผู้เข้าอบรมฝึกซ้อมและสอบความรู้เพื่อแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์รุ่น ห้าสิบหก โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานในพิธีเปิด ที่ศาลาอบรมสงฆ์วัดสามพระยาเขตพระนครกรุงเทพมหานครได้มีพิธีเปิดการฝึกซ้อมอบรมและสอบความรู้พระอุปัชฌาย์รุ่น ห้าสิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามร้อยสี่สิบเก้า รูป โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานในพิธีเปิดการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชศรัทธาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารน้ำปานะแด่พระสังฆาธิการผู้เข้าอบรมฝึกซ้อมและสอบความรู้เพื่อแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์รุ่น ห้าสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระเถระเจ้าคณะหนเจ้าคณะภาคพระสังฆาธิการนายอินทพรจันเอี่ยมรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเจ้าหน้าที่เข้าร่วมในพิธีพร้อมกันนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์ได้กล่าวเปิดงานพร้อมปฐมนิเทศนอกจากเน้นย้ำคุณสมบัติ แปด ข้อของพระอุปัชฌาย์ยังให้แนวทางกับผู้อบรมความสำคัญตอนหนึ่งว่าพระอุปัชฌาย์เป็นตำแหน่งสำคัญอย่างยิ่งในพระธรรมวินัยนอกจากคัดกรองคัดเลือกกุลบุตรเข้ามาในศาสนายังต้องปฏิบัติหน้าที่อันหลังบรรพชาอุปสมบทคืออบรมสั่งสอนให้ภิกษุสามเณรนั้นประพฤติดีประพฤติชอบตามพระธรรมวินัยเหมือนกับบิดามารดาให้กำเนิดบุตรแล้วจะมีหน้าที่ปกครองดูแลเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนบุตรธิดาของตนให้เป็นพลเมืองดีของสังคมประเทศชาติฉันนั้นสมัชชามหาคณิสสรจึงได้กำหนดเป็นวิธีปฏิบัติการฝึกซ้อมอบรมสอบความรู้พระอุปัชฌาย์เป็นประจำทุกปีโดยเน้นทางวิชาการปฏิบัติการและทางทดสอบประเมินผลอย่างครบถ้วนทุกประการเพื่อให้ได้พระอุปัชฌาย์มีศักยภาพมีความสำนึกในหน้าที่มุ่งความเจริญพระพุทธศาสนาเป็นเกณฑ์เพราะฉะนั้นจึงได้ทำการฝึกซ้อมอบรมพระอุปัชฌาย์หนักทุกด้านให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญทุกด้านอย่างดีในหน้าที่อย่างดีและให้มีความรู้ความเข้าใจในกรณียกิจที่เนื่องด้วยการให้อุปสมบทด้วยเพราะคำว่าการซ้อมอบรมหมายความว่าต้องทำอย่างชำนิชำนาญอย่างพิเศษทุกหน้าที่ทุกขั้นตอนบวกกับคำว่าสอบความรู้ต้องมีความรู้ความเข้าใจมีความฉลาดมากในวิชาการอย่างดีด้วยจึงจะใช้ได้อย่าคิดว่าเราเป็นอุปัชฌาย์มีหน้าที่ประทานให้การอุปัชฌาย์อุปสมบทเท่านั้น
ท่าน
เรารู้อย่างเดียวไม่ได้ต้องรู้ทุกหน้าที่ทุกขั้นตอนของพระอุปัชฌาย์จึงจะถือว่าเป็นพระอุปัชฌาย์ดีเป็นศรีพระศาสนา
สมา สมัชชามหาคณิศรจึง กำหนด การฝึกซ้อมอบรมพระอุปัชฌาย์ เน้นหนักทั้งในด้าน ถ้าเราพิจารณาดูแล้วจะเห็นว่า ตำแหน่งพระอุปัชฌาย์นั้นถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญ อย่างยิ่งในทางพระวินัย เพราะนอกจากจะเป็นประธานและรับผิดชอบในการ รับ หรือคัดกรองคัดเลือกกุลบุตรเข้ามาสู่พระศาสนา ยังต้องปฏิบัติหน้าที่ในส่วนอื่นๆอีกหลังจากการให้บรรพชาอุปสมบทแล้ว นั่นก็คือ จะต้องปกครองดูแล อบรมสั่งสอน ให้ภิกษุสามเณรนั้นเป็นภิกษุสามเณรที่ดี ประพฤติดีประพฤติชอบตามพระธรรมวินัย เหมือนกับมารดาบิดาที่ให้กำเนิดบุตรแล้ว มีหน้าที่จะต้องปกครอง ดูแล เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนบุตรธิดาของตนให้เป็น พลเมืองดีของสังคมและประเทศชาติฉะนั้น และพระศาสนาของเราที่แพร่หลายมาถึงปัจจุบันนี้ได้ก็เพราะอาศัย การบรรพชาอุปสมบทที่ท่านพระอุปัชฌาย์ ได้สืบทอดมาแต่โบราณกาลนั่นเอง